นี่นะครับก็จะเป็นไข่ไก่นะครับ
ไข่ปลอม
ไข่จริงนี่ไข่จริงนี่ปุ๊บ โอ้
<laughs>
ดูครับ
1 วันผ่านไป
ใช่ครับเรายังไม่ได้นอน และตอนนี้ไข่ดองของเราได้มาแล้ว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับและคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าเราจะมาทำ challenge
ปูไข่ดอง
ไข่ดองน้ำปลาครับ
อยากกินเมนูไหนกดไลค์และคอมเมนต์เลย
แล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่าระหว่างปูไข่ดองกับไข่ดองเนี่ยถ้าเราทำไข่ดองออกมาดีๆแล้วรสชาติมันจะเหมือนกับปูไข่ดองจริงๆหรือเปล่า
มารอลุ้นคำตอบกัน
ไม่รอช้าเราไปดูวิธีทำไข่ดองน้ำปลาแบบง่ายๆกันเลยครับอันดับแรกนะครับเทน้ำปลาลงไป นี่เอาหมดเลยจากนั้นอันนี้นะครับใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับทุกคน <laughs> หวานอร่อยมากเลยนี่ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับให้เป็นครึ่งครึ่งกับน้ำปลานะครับนี่เท่าๆกันเลยน้ำตาลของเราเนี่ยละลายเป็นแบบน้ำตาลเคี่ยวกับน้ำปลากวนแบบนี้เลยคนให้ละลายเลยนะครับทีนี้เรามาแยกไข่กันนะครับทุกคนนี่อันนี้นะครับก็จะเป็นไข่ไก่นะครับ
ไข่ปลอม
ไข่จริงนี่นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอามาตอกลงไปในนี้นะครับทุกคนนี่
อย่างนี้เหรอ เราเข้าใจแล้วแหละ
อย่าให้ขาดนะถ้าใครทำไข่แตก
โอ้
เดี๋ยวมันแตก ใครทำไข่ไก่แตกว้า ก็โดนลงโทษนะโบทำไข่ไก่แตกนะครับก็จะต้องกินพริกกับอันนี้เลย <laughs> นี่อ่ะห้ามทำแตกนะต้องตอกเบาๆนี่แตกเลยเห็นไหมเนี่ยไม่ได้เลย <laughs> รอบที่สอง
รอบที่สอง
อย่าให้แตกนะ ไม่แตกไม่แตกโอ้
อ้าวโอ้แตกอีกแล้วอ่ะ แย่เลยอ่ะทุกคนอ่ะติดไปอาบน้ำมาเหรอ
อุ้ย ได้ไม่แตก
แย่แย่อุ้ยขอโทษ นี่น่าจะไม่แตกอู้ไม่แตกด้วย
เลือดนักสู้ เชื่อฉันไหมว่ามันเป็นทุกคนมันมีวิธีการนะที่เวลา วิธีการร่อนไข่เนี่ยวิธีการนะครับเราต้องแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะอุ้ยไข่เข้าตาทุกคนอย่างนี้นะร่อนอย่างนี้นะแล้วเราก็จะได้แต่ไข่แดงเทลงแรงไว้นี่ กินเปลือกเข้าไป ลูกตอบโอ้ลื่นมากเลยทุกคนลูก ไหม แตกไหมหมายถึงหัวฉันเนี่ยแตกไหม
ยัง
แตกเหรอ แตกกินพริก แพ้อ่ะ สุดท้ายชนกันวันหลังเนี่ยแม่ไม่ให้เล่น
เมื่อไรจะแตก
หมดแรง ว้าย วิ่งไปแตก
โอ้ยโอ้ย
แตกหมดเลยห้องโบอ่ะ โอเคทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะแยกไข่นะทุกคนนี่เอาไข่แดงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอันนี้เราจะเป็นตัวเชื่องช่วยแยกเนาะนี่และเดี๋ยวเรานะครับตักออกให้หมดเลยแต่ตอนนี้นะครับเราสองคนขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนครับ หลังจากที่เราไปอาบน้ำ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทุกคนตีจะบอกก่อนว่าอันนี้นะครับมันก็ยังมีแตกอยู่เราก็เลยจะตักขึ้นมานะครับเอาไว้ในน้ำดองแบบนี้เลยน้องบอบบางมาก แล้วก็ค่อยๆตืบลงมาลงไปแบบนี้ นี่ให้เป็นลูกๆลอยๆแบบนี้เลยครับทุกคนนี่นะให้เขาค่อยๆลอยลงไปแบบนี้ เรียบร้อยสดาได้แล้วนะครับทุกคนนะครับเราก็จะใช้นะครับกระเทียมแล้วก็พริกนะครับซอยแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆโรยลงไปนะครับติจะมีตัวหอมซอยด้วยนะครับทุกคนนิดนึง
ก่อนแช่ต้องมีนี่ค่ะ
เอามาฟาดหัวใคร <laughs> ล้อเล่นครับเอามาแรปนะครับ ปิดนะครับคือจริงๆควรจะทำในแบบกระปุกเลยที่มีฝาปิดเนาะแต่ถ้าเราทำเป็นถ้วยแบบนี้เราก็มีแรปปิดแบบนี้ได้นะตึงๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อเวลาเราไปอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเขาจะได้แบบว่าเหมือนแบบดองแล้วก็กลิ่นจะได้ไม่ออกมาด้วยนะครับทีนี้เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นกันเลย1คืนพรุ่งนี้เจอกัน
1 วันผ่านไป
ใช่ครับเรายังไม่ได้นอน และตอนนี้ไข่ดองของเราได้มาแล้ว
น้ำยำแซ่บ
น้ำจิ้มซีฟู้ดมาดูกันนะครับว่าระหว่างอาหารแพงอย่างปูไข่ดองเนี่ย
กับไข่ดองน้ำปลาทำเองง่ายๆ
อันไหนรสชาติมันจะอร่อยกว่ากันแล้วรสชาติมันเหมือนกันจริงๆหรือเปล่าคลิปนี้สนับสนุนโดยยาสีฟันแฮฟฟันบายขันติครับฟันสะอาดปลอดภัยใช้แฮฟฟันของติเลยครับเปิดมาด้วยเมนูปูไข่ดองนะครับปูไข่ดองของเรานะครับนี่เราวิธีการทานนะติก็จะขูดเนื้อไข่เยิ้มๆแบบนี้นะทุกคนนะที่แบบข้าวสวยร้อนๆแบบนี้นะครับอันนี้ซิว่าแบบรสชาติเนี่ยมันจะนัวขนาดไหนนะทุกคนนะจากนั้นนะครับเราก็ราดน้ำจิ้มน้ำยำลงไปเลยทุกคน
เรามาดูไข่ดองน้ำปลากันว่ารสชาติมันจะเหมือนปูดองเปล่า นี่ทำข้าวให้มันเป็นหลุมก่อนนะทุกคน
นะนี่
ใส่ลงไป
โอ้
นี่
จืดน้องเขา ไข่เยิ้มๆน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ด จัน
อืม
ละมุนใช่มันปูไข่ดองของตีนะครับ จะมีความเค็มหวาน มันๆนะครับแล้วก็จะเป็นกลิ่นแบบทะเลทะเลนะครับแต่แบบไม่คาวนะทุกคนเป็นแบบปูไข่ดองสดนะ
อืม
จะแบบ
อืม
เข้ากันมากๆเลยทุกคน
มันมาก น้ำจิ้มก็แซ่บอร่อยมากทุกคน
เรามาตัดสินกันเลยนะครับทุกคนติจะลองไข่ดองบ้างตักไข่ดองน้ำปลากวนลงมา วางลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดฝีมือคุณแม่ ตักกับข้าวพูนๆสดร้อนๆแบบนี้
อืม
ทุกคน เอาตรงๆส่วนตัวติชอบไข่ดองมากกว่า อ่ะเดี๋ยวลองโบดู ลองปูโบว่าโบจะชอบอะไรมากกว่า
ลองดูว่ามันจะอร่อยกว่าไข่ดองไหมเพราะมันแพงกว่า อืม อืม
อะไรอร่อยกว่าชอบอะไรระหว่างปูกับไข่ดอง
มันก็เสมอกันนะมันอันนี้ก็มันอันนี้ก็มันนะ
<laughs> เลือกไม่ได้ <laughs> สรุปนะครับทุกคนใครชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นเนาะแต่ว่าไข่ดองเนี่ยก็จะทำง่ายมากกว่าแต่ที่สำคัญนะครับควรทานแบบสุกนะแบบดิบแบบนี้เนี่ยก็ไม่ควรทานและก็ควรทานผักนะครับเพื่อสุขภาพของเราด้วยครับมาเราเช้าเราจะมากินแบบเต็มๆโยกๆกันเลย เยิ้มๆ ถ้าพี่แบ่งฝั่งหนึ่งนี่จิ้มน้ำจิ้มกันเลยสองแบบ
อืม อร่อยมาก
สดละมุนมาก กล้ามครับเงีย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 บ
ฮะ นี่
นี่ทุกคน บอกแล้วให้ใช้แฮร์ฟัน <laughs> ล้อเล่น นี่ ฟันแข็งแรงแบบนี้เลยนะแล้วก็กัดกล้ามลงมาแบบนี้ทุกคน หวานหอม นุ่มละมุนนี้เนี่ยได้แซ่บๆแบบนี้ดีมากทุกคน
นี่ทุกคน
อุ้ยเอาตรงกลางเลยเหรอ
ใช่
มาฉันบ้างทุกคนจิกมันมีกุ้งด้วยนะเดี๋ยวเราจะกินกับกุ้งด้วยนะทุกคนนะ นี่อุ้ยมันไม่มาโอ้มันแตกหยดหยดเยิ้มๆกุ้งตาย นี่ทุกคนไข่ดองเยิ้มๆนะแล้วก็กุ้ง มากกินกับเบบี้แครอท อร่อยมากอ่ะ
แซลมอนกัน
ไข่จุกมาก
อร่อยมากคุณ
กัดไม่ได้อย่ากัดเดี๋ยวฉันทำให้ดู กุ้งดองลงไปแบบนี้นะครับ เราจะกินปูนะครับพร้อมกับไข่ดองนะทุกคนนะ
ทุกคนดูสิ
ทุกคนดู อร่อยคูณสองค่ะ
อ๋อ
ไข่เน้นๆนะ
ว้าว
โอ้ โห
เอาคำใหญ่ๆเลยนะทุกคน
ไม่ราดน้ำจิ้มเหรอ
เออ ขอโทษ ราดน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
นี่ไข่ดองเยิ้มๆน้ำจิ้มซีฟู้ดตักโรยลงไป
โอ้
เข้ากันมาก
ที่มันหวานเค็มหอมลงตัวกับซีฟู้ดแซ่บๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆทุกคน
ระหว่างไข่ดองกับปูดองชอบกินอันไหนมากกว่ากันคอมเมนต์กันมานะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปยั่วๆอาหารแบบนี้คอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากให้ติดกับน้องกินอะไรอีกนะครับกัน